สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะชวนทุกคนมาทำหมั่นโถวนะครับ เป็นหมั่นโถวแบบ 2 ขั้นตอน หลังจากที่ผมสัญญาเอาไว้นานมากๆนะครับ วันนี้ก็เลิกดีนะครับ เรามาทำหมั่นโถวกันเถอะ ก่อนจะไปทำนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค หมั่นโถว 2 ขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมแป้งหัวเชื้อสปันนะครับ อันนี้นะครับเป็นแป้งที่ผมใช้นะ เป็นแป้งเค้กสำหรับซาลาเปาเนาะ ใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมนะครับ ก็จะมีแป้งนะครับ มีน้ำแล้วก็มียีสต์ นะครับ ส่วนผสมมีแค่นี้นะครับสำหรับการทำสปันจ์ ผมใส่ยีสต์ลงไปก่อนเลย นะครับ จริงๆยีสต์เราสามารถเอาผสมกับน้ำก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็คนส่วนผสมนะครับ ให้กระจายตัวเนาะ ผมก็ทำสไตล์เดียวกับตอนที่เราทำขนมปังนะครับ เติมน้ำลงไปนะครับ น้ำนะครับ เปลี่ยนเป็นนมได้ไหมได้นะครับ จากนั้นนะครับ วิธีการเหมือนตอนที่เราทำขนมปังเลยครับ เราก็นวดส่วนผสมนะ ให้พอจับตัวกันเป็นก้อน นวด แต่ว่าตัวหมั่นโถวหรือว่าตัวพวกซาลาเปาเนี่ยก็จะนวดง่ายกว่านะครับ เพราะว่าแป้งเขาโปรตีนค่อนข้างต่ำนะครับ ก็แป๊บเดียวก็รวมตัวกันแล้ว ลักษณะประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวผมจะปิดฝานะครับ แล้วก็จะพักแป้งหัวเชื้อสปันของเราไว้ประมาณ 60-90 นาที หลังจากนั้นเราจะเอาไปผสมกับโดที่เหลือนะครับ โอเค อันนี้ครบเวลานะครับ ก็ฟูขึ้นมานิดหน่อยนะครับ แล้วก็เวลาผมดึงเนี่ยก็จะมีโครงสร้างนะครับ เป็นใหญ่ๆให้เห็นเนาะ มีกลิ่นหอมนะครับ กลิ่นหอมจากการหมัก ทีนี้เราจะใส่ส่วนผสมที่เหลือนะครับ ส่วนผสมที่เหลือ ผมก็จะมี แป้งขนมปัง แป้งซาลาเปานะครับ แล้วก็ผงฟูนะ ผมใส่รวมกันไว้แล้ว จากนั้นก็ร่อนนะครับ ร่อนเพราะว่าเราต้องการเนื้อที่เบาแล้วก็ละเอียดนะครับ ตามด้วยน้ำตาลนะครับ แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ของเหลวที่เหลือนะครับ ก็มีน้ำเนาะ ยังเหลืออีกนิดนึง ก็ใส่ลงไปเลยครับ จากนั้นก็นวดนะครับ นวดให้ส่วนผสมเข้ากัน วิธีการทำพวกหมั่นโถวหรือว่าซาลาเปาก็จะ คล้ายๆกับตอนที่เราทำขนมปังนะครับ ไม่ได้แตกต่างกันมาก นวดส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ พอเริ่มเข้ากันผมก็เอามานวดต่อบนโต๊ะ ขูดเศษๆนะครับ ให้หมด นวดนะครับ โครงสร้างก็จะไม่ได้เหนียวเหมือนเวลาที่เราใช้เวลาที่เราทำขนมปังนะครับเพราะว่าในตัวแป้งขนมปังเนี่ยจะมีพวกกลูเตนนะครับอยู่เยอะเนาะก็คอยดึงโครงสร้างให้เป็นยืด เยอะกว่า ทีนี้นะครับส่วนผสมที่เหลือก็มี shortening นะครับผมใช้ shortening ของ King นะ จากนั้นก็นวดให้ส่วนผสมของตัว shortening เนี่ยเข้าสู่ตัวแป้งโดจนหมด นะครับ วิธีการเหมือนกันเลยนะครับกับการทำขนมปัง แตกต่างกันตรงที่เวลาพักเนาะ ตัวพวกหมั่นโถเนี่ยจะใช้เวลาพักที่ค่อนข้างจะสั้นกว่า นะครับแล้วก็เวลาที่นวดนะครับก็ใช้เวลานวดน้อยกว่านั่นเอง ก็นวดนะครับใครจะนวดวิธีไหนก็ได้นะครับ นี่เขาก็เริ่มเนียนแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะ ผมจะทาไขมันไว้ที่ภาชนะก่อนนะครับอันนี้ครับเนียนประมาณนี้เนาะ ก่อนจะใส่นะเดี๋ยวเอาไขมันทากันติดนะครับ ตัวนี้นะครับ shortening ของ King ทาไขมันบางๆนะครับ โอเคแล้วเราก็เอาตัวโดหมั่นโถของเรานะครับพักไว้ ก็จะพักไว้ประมาณ 15-20 นาทีนะครับให้เขาขึ้นฟูประมาณ1เท่าเนาะ โอเคแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเราจะมาตัดแบ่งครับ โอเคอันนี้ผมก็เรียงกระดาษไว้แล้วนะครับแล้วก็ครบเวลา ของตัวโดหมั่นโถนะครับก็ฟูแล้วก็แววนะครับ โรยแป้งกันติด แล้วก็ จริง เราสามารถจะ คลึงให้เป็นก้อนก็ได้นะครับหรือว่าจะทำวิธีเดียวกับที่ผมจะทำก็ได้เนาะผมจะคลึงนะครับแผ่ แป้งหมั่นโถเนี่ยออกให้เป็นแผ่นแล้วก็ม้วน ผมก็จะแผ่ออกนะครับให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะครับ ทีนี้เวลาที่เราโรยแป้งเนี่ยเขาจะมีแป้ง โรยอยู่ด้านติดอยู่ด้านบนเนาะเราก็พยายามปัดแป้งออกให้หมด นะครับแล้วก็ ใช้ฟอกกี้นะครับฉีดน้ำ บางๆนะครับเพื่อเวลาที่เราม้วนเนี่ยตัว หมั่นโถนะครับหรือว่าตัวโดเนี่ยเขาก็จะได้ติดกันเนาะเวลาเรานึ่งไปแล้วจะได้ไม่แตกออกจากกันนะครับ ก็ม้วน แล้วก็ พยายามจัดทรงให้ได้เท่าๆกันนะครับ โรยแป้งกันติดนิดหน่อย เดี๋ยวนะครับเราก็จะตัดแบ่งนะครับผมตัดแบ่งเป็น 6 ชิ้นนะครับเนื่องจากซึ้งที่ผมมีเนี่ยมันค่อนข้างจะเล็กมากนะครับแล้วก็ใส่ได้แค่นี้จริงๆครับ ถ้าใครมีซึ้งที่ใหญ่กว่าจริงๆเราสามารถตัดเป็น7หรือ8ชิ้นก็ได้เนาะเพราะว่าเวลาที่เขาขึ้นมาเนี่ยมันจะฟูเยอะมาก ผมก็วางนะครับเรียงไว้บนกระดาษเลย แป้งแบบนิ่มมากนะครับ โอเคจากนั้นนะครับก็คลุมพลาสติกหรือว่าจะปิดฝาก็ได้นะครับแล้วก็เอาเขาพักเอาไว้นะครับ ผมจะพักไว้ประมาณ 30-35 นาทีแต่เดี๋ยวพอผ่านไปสัก15 นาทีนะครับหรือว่า20 นาทีผมก็จะเริ่มตั้งน้ำนะครับต้มน้ำ อันนี้ครบเวลานะครับแล้วน้ำที่ผมต้มไว้ก็เดือดไปสักพักหนึ่งละ เดี๋ยวผมจะเอาเขามานึ่งเลยนะครับ อันนี้ก็จะเห็นนะครับว่าเขาฟูขึ้นเยอะมาก ผมจะนึ่งหมั่นโถวนะครับด้วยไฟค่อนข้างแรงนะครับนึ่งเป็นเวลา 12-15 นาที นะครับจริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับขนาดด้วย นะก็ประมาณ 11-15 นาทีก็ได้นะครับ โอเคขั้นตอนสำคัญนะครับนึ่งเสร็จแล้วเปิดฝานะครับเปิดพรวดเดียวแบบนี้เลยนะครับอย่าพยายามดึงช้าๆนะครับเพราะเวลาที่เราดึงช้าๆเนี่ย น้ำที่อยู่บนฝานะครับจะหยดลงบนหมั่นโถวนะครับทำให้หมั่นโถวเนี่ยหน้าตาอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ จากนั้นผมก็จะ เอาขึ้นมานะครับแล้วก็พักไว้ก่อน จริงๆถ้ากินร้อนๆเนี่ยก็จะดีมากๆนะครับเพราะตัวหมั่นโถวก็จะนุ่ม อันนี้เดี๋ยวผมพักไว้แป๊บนึงก่อนนะครับ โอเคอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเย็นขึ้นมานิดนึงนะครับ อันสวยๆแล้วก็เก็บไว้แจกจ่ายนะครับหรือว่าขายเนาะอันที่หน้าตาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็ ชิมเอง เนื้อนะครับก็จะดูลักษณะของเนื้อนะครับจะมีความเหนียว นะแล้วก็นุ่มมาก เนาะ รสชาตินะครับจะหวานอ่อนๆนุ่มแล้วก็มีความหอมของกลิ่นของแป้งหมักนะครับอร่อยอร่อยมากๆนะครับ หมั่นโถวเนี่ยเวลาถ้าเราเก็บนะครับเราสามารถตั้งทิ้งไว้นะครับให้เขาเย็นเย็นสนิทเลยแล้วก็ใส่ถุงฟรีซไว้นะครับกินได้เป็นเดือนเลย เนาะ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าผมจะทำอะไรยังไงฝากกด กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปส่วนคลิปนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ